ตัวนี้เป็น Seiko เขาควายนะฮะครับ ครับกระจกสกรีนเดิมนะวันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะกระจกหน้าโค้งครับหน้าประมาณแปดนิ้วครับผมแล้วก็เลขนูนตัวนี้พิเศษตรงมันจะเป็นตัวเลขสีทองเข็มสีทอง ครับ ลาเบลต่างๆรังถ่านสภาพดีมากครับ ตัวเรือนก็จะมีริ้วรอยบ้างนะฮะครับผมมีตำหนิบ้าง ครับ แต่โดยรวมโอเคเลยฮะครับเรือนดีตีดังฮะ ถ่านใหญ่สองก้อน ครับ ฟังเสียงนะฮะ อ่า Seiko เขาควายนี่จะตีเฉพาะชั่วโมงนะฮะเดิมๆของเขา ครับสิบที รอบนะฮะ ทรานซิสเตอร์นะฮะ Seiko โซโนล่า ครับ ตัวเรือนก็สภาพดีฮะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยครับผมอย่างนี้ครับผม แจ้งก่อนครับ วันที่เปลี่ยนปกตินะฮะลาเบลกระจกสกรีนเดิม กระจกหน้านูนกระจกล่างสกรีนเดิม ครับ